สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ก็ออกล่าคือเก่าครับ กินข้าวเที่ยงแล้วก็พักกันออกหามิมครับผมโอ้ งัวควายกินน้ำแล้ว วันนี้ก็ลุยครับมาเห็นทางหนึ่งครับผมอยู่เทิงก่อไฟนี่ครับ นี่ ทางไม่ใหญ่ไปไหนนะครับ แต่เขาก็เก็บสะสมครับ
สมแต้ม
เก็บแต้มเก็บแต้ม เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับ ครับพี่น้อง กำลังเอา ตอไม้ขึ้นไป ล้นมึงครับ ว่า เป็นไงนะครับ มาโอ้โหดิ น้ำก็เป่งๆอยู่อ้วนๆอยู่แต่ว่าหางบ่ใหญ่ครับ ขาวๆอยู่ครับ เอาเลยครับ สะสมแต้ม หมานแท้ มันก็มีควันอยู่
ล้นคนอยู่โดนปวดอยู่
มันถือกิน ห้อยเก่าหรอวะ ห้างแหลกกันล่ำแล้วครับพี่น้อง <laughs> เออ มือเด้อมือมือ ยืนได้บ่ล่ะ
ไม่ได้
ใจเย็นๆ เดี๋ยวมันเหี่ยใส่กระเป๋าเสียนะ โอ้ขาวจั่ว มาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ
เอ้าไฟไฟไปไหน
ไฟลงว่างลางแล้ว
อยู่ไหน
มันตกมาแล้ว
อ๋อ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 
ครั้งแรกครับผมเมืองน้ำหวาน เมืองน้ำหวานครับเห็นไหมครับ อืมมีไม้ครับผม แต่ว่าน้ำไหลอยู่ครับ เดี๋ยว ขอไปครับผม เอามาดูต้นต้นไม้ ไปครับได้แล้วครับครั้งแรกลุยต่อครับผม ครับพี่น้อง ครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่สอง เห็นครั้งที่สามแล้วครับเพราะอีกอันหนึ่งมัน มันเพิ่งมาอยู่ครับเละ บ่เอาครับ อันนี้ก็ เบิ่งแล้วมันเป็นเหมือนกับมีหัวน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวลองรถมั้งครับถ้าบ่มีเขาก็บ่เอาครับ เดี๋ยวเอาลอง ไฟลุ้นมั้งครับ
น้ำหวาน แนมเห็นบ่
มีมีมีคือเก่าละ
หึ
มี พอมีน้ำอยู่ครับ
สวย
นี่ครับคือห้างหวานเนี่ย เดี๋ยวห้อยเยอะ ขอครับเอาเลยครับห้องนี้ พอได้ ตื้มกันครับ ยังล่ะ
มันถือห้าง เหลืออยู่ตัวสวย
ครับ
ตัดได้บ่
ขาดปะล่ะ
เบิดได้แล้ว
เออ บ้านขามตัดเอาแล้วครับ น้ำอู้น้ำไหลอยู่
ไฟผมไปไหนวะ
ไปตกอยู่คน มื้อนี้พอแต่อัน หังบ่ใหญ่ครับแต่ว่าน้ำหวานหลายครับ จิ๋วจิ๋ว รุ่นจิ๋ว
อืมอืม
แม่น เฮ้ย แม่นบ่เนาะประเดิมด้วยหังหน่อย สิบ่ได้แต่หังหน่อยเบิดมื้อเดียว
อืมนั่นมีห้างไงอยู่หั่น
เด้
ที่ผมเห็นอ่ะเอ้ย
หังใหญ่หังหมดเนาะ หังหมิวหังหมดเนาะ
ห้างกะหลอก
โอ้ ก็รอดมาวะ ดีดมาใส่ตาคนซะ ไป นี่ครับพี่น้องโอ้น้ำหวานหลายอยู่เบิ่งครับ กำลังสิปิดตาครับแต่หังบ่ หังขาวครับ โอ้ทำกันเลยสองอัน <laughs> ไปครับหังที่สองพัน ลุยต่อครับ
ห้างนี้
ใส่หังอยู่มาเลย
นี่ข้างหลัง
พันขาวมาอยู่นั่นครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งว่ามันแม่นบ่ครับ
มันเป็นห้าง ห้างห้างกะหลอก
แนมมาไกลๆว่ามันหังมีแม่นบ่
อีกแล้วนะ
โอ้น้ำเว้ย ไปละ
โอ้ยยังไง นี่ตรงกันด้วย มันต้องหำ
มึงครับว่าแม่นบ่พันขาววันแนมมาว่าแม่นแม่น ทั้งหมดดิ
นั่นสิ
ไป อ๋อ
ห้างเผิงไม่นี่ดี
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ อยู่ใกล้กันครับ
ห้างไง
เออหังไงทำนี่ก็ ทำกันล่ะนะ
ทำกันที่ไหนไงตัว
แม่นบ่ ไปเบิ่งครับไปเบิ่งใกล้ ไป
โอ้ไง
ฮึ
ไง
มาบ่ โอ้โอ้ ไงคือ
ใหญ่เยอะดอกนี่
ใส่ใส่
เจ้าขึ้นเด้อ
เฮ้ย โอ้ใหญ่คือเพิ่นว่าอีหลีครับ โอ้
หาใหม่ยังไงครับ
นี่ครับผม ว่าจะบ่แม่นอ่ะแม่นอีหลี แนมมาจากเอาหังมาหันครับ เดี๋ยวขออนุญาตล้นครับ ว่าแต่สิพอแต่หังหน่อย เอาหังใหญ่อยู่
เรียบร้อย
ยังยังยัง
แต่งอยู่บ่ มีมือจับ
เอาสันจะให้ขึ้นวะเนาะ
วันม่วงเศร้านี่ ในยิงอยู่ตัวหนึ่งปลาอะไร
ไปยัง
ยิงมือใส่ปลาคอ
บ่ถือจ้อย
ว่าถือ
ตัดยาวๆเนี่ย เดี๋ยวจับดิเอ้ยตัดไอ้กิ่งหน่อยๆออกก่อนดิล่ะ
เดี๋ยว
มือขวาดิครับ
เออ
โอ้น้ำหวานเต็มดีแต่
เดี๋ยวดู
ฮะ ไอ้งากิ่งล่างเฮ้ยมันโดนห้างเลยนะ
อะไรดิ
นั่นน่ะไอ้ที่ตัดแล้วนะ เออ เฮ้ยมีกิ่งอะไรข้างบนนั่นนะตำน้ำหวานแล้วฟังพุ่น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  น้ำหวานฟังพุ่นหลุดแล้ว
มันเสียบอยู่ตัวน่ะ
มันเสียบห้างอยู่ไหม ไอ้ขามไปตัดตรงที่ตัดออกนั่นนะดำๆนะ ขามฟังทั้งพุ่นเลยเออเออนั่นแหละ แหมยุงลาย
เบิดยังวะตัวมาวะ
เดี๋ยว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  ติดอีกกิ่งหนึ่ง
นี่ไหนนี่เหรอ
เออเออนั่นแหละ มาแล้วครับ
โอ้
อุ้ยโดนจ้อย
แม่นบ่
เออ
โอ
เอ้้ยจาน เอา งามงาม นี่ น้ำหวานนะ
เอาต้นต้นละโอ้
พลาดเลยเจ้า อืม
เดี๋ยวหายเลยวะ ไงอยู่ครับเดี๋ยว ไม่เอา เดี๋ยวทำไมเด้อ
ไป โอเคครับ ร้อย
สามครับ
เลี้ยงเพื่อน
ครับผมนี่อีกครั้งหนึ่งครับ ป้าเพิ่นเห็นไว้นะครับมาทาง สวนเพิ่นป้าไว้เนี่ย เพิ่นบอกนะครับก็เลยมาเบิ่งครับเห็นแล้วครับนี่ พานขามกำลังจิ ล้นครับ โอ้ยตัวนี้มันหายติ มันไล่คนติ
แมน ตอดปากเลย
ป่าเกี่ยวนะ
มาจอดรถครับ บ่ทันเห็นทางนี้ครับแต่ว่าฟังผุนเห็นแม่นบินอยู่ครับ อีกครั้งหนึ่งครับโมโหว่ามันมา เอาขี่มาถิ่มหรือกำลังขี่มาอยู่นะครับเดี๋ยว เอาทางนี้เสร็จเดี๋ยวไปเบิ้งฟังนู่นครับ ว่ายีแมนป่ะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวกำลังแต่งทางออกครับแต่งทางก่อน ยันแตกครับ ว่า ตัดแล้วครับ นี่เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
จับไปก่อนจับไปก่อน อ๋อเขาหูตรงไหนวะ
อย่าง <laughs> อย่าง
เขาหู
แมงวันติ โอ้ โอ้ วัตถุปัญญาครับเบื้องหวานครับ นี่
เต็มหูเลย
ตอดติ
บัว หมด
เบื้องหวานครับผมโอ้
เอ้ยคัน เอา ที่เด็ดตัวนี้
เออ
<laughs> ที่เด็ดที่เด็ด
เดี๋ยวไปเบิ้งอีกครั้งนึงครับ
เดี๋ยวครับนี่ขึ้นทางนี้
ใกล้ๆกันเลยไป
ไปครับ ไม่ต้องดับไฟ นี่ปลาหิ้วหนูก็ออกก็ออก
นี่ครับอีกครั้งหนึ่งอยู่นี่
เฮ้ยเอาขี่มาทิ้งอยู่
แม่นบ่ อู้ ต้องเอาควนมานำครับ
มาถามว่าขี่มาทิ้ง
พานคำว่า มันเอาขี่มาทิ้งครับ มันบินออกมาโอ้กระบอกสันเขาบ่เห็นเดี๋ยวนี้มาสบจังหวะพอดี แม่นบ่
นี่อู้ว่ะ
ฮะ
บอกไงเลย
ฮะ
บอกไงเลย
เฮ้ย
ไงคักเลยข้างใน
โอ้
ดำอึดอยู่
เท่ากับปั้นนี่
อู้หาว่าเถอะเอากำปั้นไปเทียบแน่ไป
นี่ครับพี่น้องโอ้
ซบซบเอิ้นว่าซบ
เกี่ยว เดี๋ยวครับ
ถึงจังหวะพอดีเลย
ล้นเลย
โอ้ตัดออกกันนะ
อยู่สี่กัน
คุณนะน้ำหวานนะกำปั้นคุณ
ต่อเนื่องครับต่อเนื่องอู้เหงาตัวน่ะ
กำปั้นปีกำปั้นปีหัวหน้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมีดมีดมีดเอามีดมา
มีได้หนัง
เอากระตาดหยาละเว้ย
เบาเบาเบา กิ่งกระแหงมันเยอะโอ้โหครั้งนี้ใหญ่ครับพี่น้อง โอ
ถ้าบอกขี่มาถึงบ่เห็นเลยเดี๋ยวนี้
้ เนาะขันนั้นบ่เอาขี่ออกมาทิ่มนี่บ่เห็นครับ
เอ อ
ปาด
ไอ้
มือครับพี่น้องโอ้ เราขี่ออกมาทิ้งข้างนอกครับก็เลยมาจอดรถปุ๊บเห็น มัน พอพากันเบิ่งครับไปเบิ่งหาข้างนั้นก่อน ไม่กลับมาที่นี่ อังไงเลย แก้ว อืม
โอ้มากวนเลย
เดี๋ยวพาไปตีอันข้างห้วยตรงนั้นผมตอนนั้นผมเห็นมัน ผมมายิงป่าผมลงไปเห็นมันกำลังเกาะ พอผมไปเบิ่งที่หลังหายแล้วมันไปย้ายไปเกาะมันใหม่บ่
โอ้น้ำหวานอันนี้
อู้ ไงครับผมมึง มันนั่น
เนี่ยค่าแทงมัน
หญ้าคาแท้งครับ ต้องค่อยๆตัด โอ้โชคโชคดีมานมานคันบ่เอาอั่น ขี่มาทิ่มนี่เรียบร้อยบ่เห็น เขาก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งน้องหัน แม่นบินออกมา ข้างบนข้างบน แม่งว่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ แก้วอู้ เขาห่มเขาห่ม เบิ่งครับพี่น้องอู้
ยาววิทย์เลย
ใหญ่ครับใหญ่เบิ่ง พูดอะ น้ำหวานครับอู้
ยอดนะ
สุดยอด เอ้า ยัง <laughs>
มันจะหักมันหน่อยมันกิ่งมันอันนี้แล้วนะ มันแห้ง
เดี๋ยวบอกว่า
เอาที่ล่ะ
แม่นหรอครับ เออล้นก่อน ของบดีที เจอ ห้างแรกนำมือ <laughs> ของเสื่อมบ่ เออไปไปเฮ็ดทางใหม่เด้อ น้องสองห้างอยู่คนละฝั่งครับติดกันครับ
ติดกันเลย คนละฝากถนน
สุดยอดมึง เจ้า หวานเต็มเต็ม เอ้ยสุดยอด ครับพี่น้อง นี่ครับผมเต็มกระตาแล้วครับ หาหังมึงหัวหน้าครับ ฮู้เจ้า มาเจออีกแล้วครับพี่น้องหังหนึ่ง วันนี้ผม มาพ่อไว้เต้โดนแล้วครับวันนี้มันใหญ่มาอยู่นี่ครับผมลงไปยิงป่าฟังนู่น เห็นมันวันนี้มันก็เลยใหญ่มาอยู่ทางนี้ครับ นี่ครับผม พานขามกำลังจิโอ้เดี๋ยวครับ เดี๋ยวดูใหญ่ปะ
มาดูอ่ะ โอ้โหพอใส่ได้อยู่
งามปะ
ก็งามงาม
เออโอ้ห่างห่างตัวนี้
เกือบหักอึ
ยังอีก <laughs>
ไฟไฟ
ทีมงานหมานเหล็กในครับสามแม่แล้ว
โอ้มันสีห่างตัวนี้
เอาแต่น้ำหวานเอาแต่น้ำหวาน
เอาห่างไหนมัน
ห่างห่างครับ เดี๋ยวมาทั้งไว้
อู้น้ำหวานเต็มเปี้ย
นั่นแหละเอาแต่น้ำหวาน
หาว่าเถอะ
เดี๋ยวเขามาทั้งไว้ครับที่อยู่ปะ ทั้งหนึ่งก็มัดไว้อยู่พูนเดี๋ยวไปเบิ่ง
อยู่ไสอยู่ไกลอ่ะ
เอามันต้องมีอยู่อีกเด้นี่
เป็นไง
อยู่แถวนี้ เพราะว่าแม่นน้อยแล้วมันออกไปเฮ็ดห้างใหม่แล้ว
อืม โอ้โหน้ำหวาน
เบิ่งครับพี่น้อง ยังไงห้างนี้ก็แดงดีครับเสีย
โอ้ยบ่อยู่ดอกบ่ต้องมัดดอก
ฮะ
บ่อยู่
อืมวัดก็ทิ่มไว้หั่นละ
เพราะว่ามันบ่มีลูกแล้ว
โอ้นอนเขาบ่ได้อ่ะ
บ่อยู่ดอก
พี่เสื้อพี่นะเขา
เอาจับบ่ผมจะเอาเอาไฟ
โอ้นี่ครับพี่น้องเบิ้งน้ำหวานครับ ห่างๆครับมันมีอันผีเสื้อ เขามาปล่อยหนอนครับใส่นี่มัน แต่ว่าน้ำหวานเต็มครับผม
บ่แม่นแม่นใหญ่ฟัง
ผ่านครับ เดี๋ยว เบิ่งทางต่อไปเลยครับ ไปหาต่อครับผม ครับผมเบิ้งน้ำหวานครับหน่อยดึงออก ครับมันเป็นหนอนครับ ว่าจะเอาห้างไว้ก็จะอยู่บ่หรอกครับ เดี๋ยวใส่ถุงครับไปไปบีบน้ำ นี่ครับ กัดเลย
เอาตัว
หวาน
ไม่คือคำโปมเถอะจาน
หวาน
หวานวะ
อืม
ไป
ถึงหนอนเลย <laughs> ยอด
แห้งแล้ว
เห็นมั้เนาะพี่น้องมันครับ มาเอาอีกครั้งหนึ่งที่เห็นเห็นไว้พูดครับดำๆพูด มาสั้นตอกหนูครับเห็นไว้อยู่ทั้งโพ้นครับแต่อยู่สูงครับ เดี๋ยวต้องขึ้น หาทางขึ้นไปตัดเอาครับ ที่ได้แบบใดด้วย
นั่นล่ะแบบที่ผมว่าโง่อยู่เลยมั้ง
เมืองครับพุ่นอยู่ยอดเลย ต้องขึ้นเนี่ยครับขึ้นต้นไม้ไปพุ่น พูดนะ เดี๋ยวหาทางเอากันครับ
เอาหยากอยู่นี่ ให้เรารุ่นฮอตบ่ เอาละครับ พูด
มาหาคนแบบ
ฮะ สูงแห้งฮะสูงแห้งห้างนี่
มาหาคนขึ้นต้นไม้เด้อ
แง่แง่
แก้ว
อ่า
ครับพี่น้องเดี๋ยวตัดแล้วครับ ต้องดึงเอาครับ เฮ้ยเหรอ จุดเคยเหรอ ดึงเอา ดึงโมเมนต์ดึงเกียร์ตัวนี้
เอาได้ปะเอาได้ปะ
ไปกันหาเลย
เอา ปล่อยเอาดิ
ไปวะเดี๋ยวเอากระไกมาดิละ
มันเล็กในด้วย
นี่ครับพี่น้อง ดึงลงมาแล้วก็ตัดแล้วครับ ตำหน้าผากพันขามสองแม่แล้วครับ <laughs> บอกว่าของเชื่อมวะ เมื่อยคือต้นไม้ ใส่คือตัดหายเปิด
อะไร
ฟังนี่ โอ้ด่างขาด ไงอยู่ครับ กูไปตัดเอาหังเหรอ
เอาเล่มนั่งยิ้วนี่ไง มันทิ่มน้ำหวานนะ
ครับ รังใหญ่อยู่ เอามาแล้วครับตอดกองแล้วโอ้ยตอมกองแล้ว เฮ้ยหลบได้
อืม
หายอยู่ครับ บินตอมคนบึงบึงอยู่นี่ อุ้ยลงมาแล้วครับ โอ้ไหน โอ้เจ๋วครับ
สามแม่ครับสามแม่
สมกับตอนหน้าผากบ่
สามแม่สามแม่ หมาเล็กในอยู่มันนี่
<laughs> รับผู้รับเหมาผู้เดียว โอ้หางงามอยู่ไหมมันหนาแตกได้ปะ
นี่ยังแตก
ข้างล่างมันดิ
ไม่สิ
สวยสวยครับ มาครับเอ้ยอย่ามากวน ไปขอขอ โอเคครับ หางเตียวใดจำไม่ได้หรอ หางใหญ่หลายครับเจ็ดแปดทั้งแล้วล่ะ
เจ็บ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 
สวยครับผม
ยอด
ไป ครับ เลาะกลับบ้าน นี่ก็เจ็ดแปดทั้งที่เก้าครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่อยู่บ้านครับว่าเอา ได้หลายมาไหนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดกูมันนะครับเพิ่นเห็นไว้ครั้งหนึ่งครับ
นี่ครับกูมัน
ก็เลย มาเบิ่งครับเพิ่นบอกมาเอาครับ โชคดีครับมีสองหาง <laughs> หางหนึ่งอยู่สูงครับอีกหางหนึ่งอยู่ตรงกลางครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงครับผม
ไป
ไปครับ ไปพัดขึ้นได้ไหม
อ๋อมนมนเออ
โอ้ยพานขามขึ้นก็โอ้
ขาบดีขาบดี ไป ดีไม่มีน้ำอ่ะ มีดมีดมีดคัดงามไหมเอามีดออกก่อนนะ
เดี๋ยวเอาขึ้นมาอย่างวะ เอาตัดไหม
เออขึ้นไป
เอาชิบหายแล้ว
ขาดบ่ มา เรื่อยๆ เรื่องไหนหอดผมหมดเหรอ
มีไฟบอกข้างล่าง
หืม ไฟแช็กอ่ะ ผมก็ยังหอด ปล่อย มาแล้ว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 อึ๊บอึ๊บโอ้ยนี่ คักอยู่นี่
เออแล้วไม่
อืดไม่อยู่กับผม
ไม่พ่อไม่ด้วย
เดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่งครับต่อเนื่องเลย
ไป
เอ๊ะ เข้ากลางกอเลย <laughs> สูงวะสูงวะ ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบาเบาเบา
แล้วเราอ่ะ
ข้างล่างบุกแล้วเว้ย
เอ้าถือกี่บ่
เออเออโอ้ย
มันบ่ฮอดผม
เออเอาแล้วกู
เอาแล้วบ่
เอาแล้ว ข้างล่างดิ
<laughs> เออ เออ
โอ้
เอา ติดในกอไผ่แล้วบัดนี้
เดี๋ยว
แมนถือตอดจนเสือขาดเลยวะ <laughs> ไอ้เสือนะ เออใส่ขาดไปไหนโอ้
อาจจะเกาแล้ว
ยอดยอดยอดนี่หวาน
โอ้เบิ่งผลงาน
กลางกอเลย อืมสองห้างครับ
เฮ้ย เฮียแตกพัก พ่อใหญ่แหวง นี่คนบอกเด้อ <laughs> นี่ครับผม เดี๋ยวสองห้างพัน ครับพี่น้องมาหอดบ้านแล้วครับผมผลงานครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าหังครับผมมือ
เอาไปแล้วสอง
เอาไป ซื้อไปแล้วครับสองหังครับเหลือทำนี่นะครับ ซื้อลำทางเลยครับสองหัง ครับ ครับผมพี่น้องนี่ครับผลงานเขาครับ อ่าหมิ่มคือเก่าครับผม เก้าหังครับมันนี่หมานอยู่ครับ เห็นไว้อีกก็อยู่แต่ว่าพระท่านเอาครับกลับมาก่อนครับเพิ่น โทรมาเอามิมนะครับ ก็หมานหมานคือเก่าแล้วครับผม ฝากติดตามครับช่อง YouTube ดลภูวดลครับผม ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวที่เฮ็ดคลิปใหม่เบิ้งเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับพานขามครับก็เอาไว้สำนี้ครับผมสวัสดีครับ